นะคะเราพบกับสวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็มาพบกับช่องคุณอั้นพามั่วนะคะ วันนี้นะคะเรากินอะไรแล้วก็จะลองไปถามพ่อกันดูนะคะไปกินอะไรพ่อ
ติ่มซำ
เดี๋ยวเราไปถึงกันนะคะ อันนี้เป็นบรรยากาศแถวบ้านนะคะอากาศดีมากเลย
อากาศดีไหมน้องเอ๋ย
ดี
บ้านเราอากาศดีจังหวัดชุมพรนะครับ อากาศดีมากๆเลย ตอนนี้ก็เย็นมืดฝนนิดๆ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปกิน ติ่มซำเจ้าเด็ดของจังหวัด เลยชุมพร
ชุมพร
อันนี้จะเป็นร้านไก่สาวซันนี่วิวนะครับ เพื่อนน่าจะอยู่แถววัดประเดิมขายดีมากๆเลยร้านเนี้ย เดี๋ยวว่างๆผมจะมารีวิวพาเพื่อนๆไปกินให้ดู
ขายแบบ คือ ตอนนั้นนะเราไปซื้อใช่ไหมแล้วน้องไปซื้อใช่ไหมแล้วเราแบบ ก็เขาลืมให้เลย เพราะว่าเขามีคนเยอะมาก
ก็ขายดีด้วยอร่อยด้วยนะแต่ว่าไม่แพงด้วยเพื่อนๆไก่100นี่
ไม่แพง แต่เขาลืม
4-5 ชิ้นน่ะ โอเค เดี๋ยวถึงร้านค้าแล้วเดี๋ยวเราจะถึงร้านติ่มซำแล้วเดี๋ยวเราจะรีวิวให้เพื่อนๆดูอีกทีนะเราจะถ่ายเพื่อนๆดูนะครับ
ไป
อากาศอันนี้จะเป็นบรรยากาศในตัวเมืองจังหวัดชุมพรนะครับเพื่อนๆนะมันก็ไม่แออัด จังหวัดชุมพรเป็นพื้นที่ที่ไม่แออัดแต่เดี๋ยวนี้ก็มีคนเยอะแล้วเหมือนกันนะ เจริญกว่าเมื่อก่อนเยอะ จังหวัดชุมพรนี่เป็นจังหวัดที่น่าอยู่นะครับเพื่อนๆเงียบสงบ อันนี้ก็ศูนย์ไปรษณีย์ชุมพร แล้วก็ ตรงนี้จะเป็นหลักเมืองชุมพรแล้วก็เป็นรัชกาลที่5นะครับเพื่อนๆตรงนี้จะมีคนมาไหว้เยอะกันรัชกาลที่5แต่ถ้าเป็นเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรนี่จะอยู่หาดทรายลีนะครับเพื่อนๆหาดทรายลีก็ไปประมาณจากในเมืองก็20กว่ากิโล อันนี้จะเป็นหลักเมืองชุมพรครับเพื่อนๆ เราขี่รถไปนี่ไปถึงร้านติ่มซำก็ประมาณอีกสัก5 นาทีอ่ะ โอเคเดี๋ยวถึงร้านแล้วเดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกทีนะเพื่อนๆนะ ต้องหาที่จอดและเดินไป คนแน่นเลยครับพี่น้องครับ มาเร็ว จุก นานไหม รอนานไหม
เพิ่งมานานตั้ง
คนเยอะมาก บักกูเต้มาแล้ว
บะกู
เป็นหมูใช่ หมูสามชั้น กระดูกเอาถ้วยมา เดี๋ยวก็มีข้าวเปล่าให้ด้วย มาแล้ว
ยังมีอีก
ทำไมไม่ชัดวะกล้อง วับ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 
อืม
อร่อยไหม
ไอ้พวกนี้
อร่อยไหมลูกปลาหมึก ปลาหมึกมะนาวเหรอ
ไม่รู้
ปลาหมึกมะนาว อันนี้บักกุ๊ดเต๋ไม่กินนะลูก
ไม่มันไม่ใช่เรียกว่าปลาอันนั้นมันเรียกว่าหมึกอย่างเดียว
หมึกเหรออ๋อหมึกมะนาวนะอันนี้กระดูกเลย นี่เนื้อ
มาจากนั้น อืม
ใส่มันไอใส่นี่ไหมลูกน้ำส้ม
ไม่
ไหนกินดูคำนึง
มันเป็นเนื้ออะไรอะ
เนื้ออะไรเนื้อแดง
เนื้อ
เนื้อติดมัน
เนื้อวัวเหรอ
เนื้อหมู
เนื้อวัว
เนื้อหมู งำ ซัมมาแล้ว ว้าวว้าวว้าว เอากินติ่มซำดูดิ สักชิ้น
ปลาเผาลูก
อะไรอะไรไข่ปู
ไม่ใช่
หมูสับไข่ปูไหม
หมูสับไข่กุ้ง
ไข่กุ้งเหรอ มัม อร่อยไหม จริงเหรอจริงเหรอ
เนาะ
อ๋อร้อนใช่ไหมไม่ใช่อร่อย <laughs> ฮะ
อร่อยอะ
ไหนกินไมโลดิ กินไมโลดิ ไข่เยี่ยวม้า ไข่เค็ม สาหร่าย หยิบติ่มซำไหมลูก เชื่อ
หืม
เอาไหนติ่มซำ หยิบเลย
ครับ
หยิบไหม สาหร่ายอะลูกอร่อย พ่อตักสาหร่ายให้
เป็นหมู
หมูสับไข่เค็ม
แต่ไม่อยากกินไข่เค็ม
แงม แงม กินคำใหญ่นะโลอ่ะ แงมเผ็ดเผ็ดไหม แงม <laughs> เนี่ย
เริ่มเผ็ดแล้ว
กินหมูนะก่อน หมูบักกุเต้ เนี่ยหมูบักกุเต้ ทั้งชิ้นเลย
<coughs> ไม่เอา
ทั้งชิ้นเลย แงม อร่อยไหม ไม่เคยกิน อร่อย อร่อย
นี่ไข่แดงเหรอ
ไข่แดง กินเลยกินหมดเลย กินหมดเลย
เดี๋ยว ไม่กล้าเดี๋ยวเราจะตักไข่แดงมากิน
อร่อยไหมมันนะ เออ
ในคำเดียว
แต่ว่าต้องกินเนี่ย
ไหน
แต่พ่อต้องกิน
เลย กินเลยกินดิ ต้องถ่ายตอนเคี้ยวนี่นะฮะจะเป็นเศษซากตอนที่เรากิน แล้วก็แบบ อันนี้ไม่ใช่ใช้
หืม
ฟันกัดใดๆนะฮะใช้มือกัด ได้ไหม
พออิ่มแล้วขี้เกียจรอแล้วใช่ไหม ฮะ พออิ่มแล้วขี้เกียจรอแล้วใช่ไหมรอเก็บตังค์พออิ่มแล้วไม่อยากนั่นเลย <laughs> อิ่มแล้วเป็นไงมั่งอร่อยไหม
อิ่มแล้วอร่อยแล้วก็
อืม
เอือมด้วย
<laughs>
อยากกินผลไม้
กินไหม ไป เอาเลยอ่ะ
อะไรไหมคะ
ถุงกี่บาทนะพี่ มัน ไม่อิ่มได้มะม่วงมาอีกครับผมไม่อิ่มครับ มะม่วงอะไร
เอามาสามรส อย่าเดินสิ เราจะไปเดินมุ่งหน้าที่รถกัน แล้วก็พาเพื่อนๆมากินมะม่วงสามรสแล้วก็พาไปกินติ่มซำแล้วสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ใต้คลิปนี้ด้วยนะคะบ๊ายบาย